MAZDA2 ดาวน์ 19,900 รับสเกิร์ตชุดแต่งรอบคัน เบาะหนังสวยๆ ไปเลยครับ
สวัสดีแฟนเพจ Mazda นครสวรรค์หน่องผู้จัดการขายครับ วันนี้พี่หน่องยืนอยู่กับเจ้ารถยนต์ MAZDA2 รุ่น SL 5 ประตู สี Poly Metal Grey หรือสีเทานมนั่นเองนะครับผมรถคันนี้แต่งสเกิร์ต 5 ชิ้นนะครับผมเป็นสเกิร์ตของ h u r e s นะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ จะมีในส่วนของตะแกรงเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปในตัวรถ และเพิ่มขีดแดงเป็นสติกเกอร์ เพื่อให้ตัดกับสีรถนะครับ ดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ด้านข้างนะครับ เราจะติดตลอดทั้งแนวนะครับ และมีคำว่า Helios ด้วยพร้อมสติกเกอร์สีแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ตและดูหรูหราเพิ่มมากขึ้นครับและด้านท้ายเห็นครั้งแรกบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับผมในส่วนของชิ้นส่วนที่คลุมด้านท้ายลงไปนะครับ ท่อจะเป็นท่อสปอร์ต 2 ท่อคู่นะครับตัวนี้จะเป็นท่อรองนะครับ แต่ดูแล้วลงตัวมากๆ แล้วก็จะมีครีบตรงนี้ให้ด้วยนะครับ พร้อมสติกเกอร์ Helios นะครับ และด้านบนนะครับ นี่เลยไฮไลท์นะครับ ตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ สปอยเลอร์หลังตรงด้านบนตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ มีขีดแดงแล้วก็ด้านข้างนะครับ จะรับกับตัวรถ 5 ประตูมากๆทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตและพรีเมียมมาก และเรายังมีเบาะหนังให้กับสำหรับคุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้ เราไม่ได้ทำเพียงแค่เบาะนะครับ เรายังพิเศษในส่วนของแผงข้างประตู เพื่อให้รับกับเบาะหนังของคุณลูกค้าด้วย ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ MAZDA2 แต่งสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเกิร์ตรอบคันและเบาะหนัง หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Mazda สอรุณนครสวรรค์สาขาเขาทอง หรือโทรมาที่เบอร์ 056 247 332 หรือโทรมาหาน้องได้เลย 086 445 9865 อกหักให้เดินเข้าป่า จะซื้อมาด้าให้มาหาน้อง ขอบคุณครับ